โอ้โห ระดับแป้งเล่นทั้งทียังไงก็แตกรัวๆอยู่แล้วครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel โลกของแป้ง
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel โลกของแป้งนะคะ เย้กลับมาเจอกับแป้งแล้วก็ค่าย Megagame เหมือนเดิมค่ะทุกคน วันนี้นะคะเกมที่แป้งจะเล่นเนี่ยก็คือ เอ่อ Fortune OX นั่นเองนะคะทุกคนอ่าฮะเป็นเกมที่หลายคนรู้จักนะคะ เพราะว่าคนเล่นเยอะมากนะคะเกมนี้นะคะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะเรามากับงบที่ ห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้โชคจะเข้าข้างเราหรือเปล่านะคะทุกคน โชคจะมาล้อเล่นกับเราหรือเปล่านะคะทุกคน อ่ะ เกมนี้เนี่ยไม่มีอะไรยากนะคะ ก็หมุนเราหมุนหาเอ่อ เอ่อ future สัญลักษณ์ Y นะคะทุกคน เออ เดี๋ยวขอ ขอเลือกเงินก่อนนะทุกคนแป๊บหนึ่งอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่เบาๆก่อนนะคะทุกคนว่าวันนี้เราพกมา ห้าพัน นะคะ <laughs> พักนี้นะคะ เงินล่อยหลอนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นช่วงกลางเดือนแล้วนะคะทุกคน เราก็จะมาหาเงินกันจากตรงนี้นะคะทุกคน อ่ะ แล้วก็สำหรับใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปแป้งในคลิปแรกเนี่ย ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ใครอยากเล่นเกมค่ายเดียวกันกับแป้งเนี่ย เดี๋ยวแป้งทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ สมัครฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ อุ๊ย มาถึงก็ได้เลยเหรอ เอาดีๆ เอาดีๆ พันสี่มาเลยค่ะ พาตกใจนะเนี่ย สมัครฟรี อ่ะ ขอพูดต่อก่อน ปรับเงินด้วยแป๊บนึง อ่ะ สมัครฟรีนะทุกคน แล้วก็สำหรับใคร อุ๊ย อะไรวะเนี่ยยายแก่ ทำไมมันได้ไวแบบนี้อ่ะทุกคนแจกเหรอเนี่ยเกมเนี้ย เพราะว่าไม่ได้เล่นนานอยู่นะทุกคน แล้วก็กลับมาเล่นนะคะ ไม่รู้ว่าช่วงนี้เขาแจกนะทุกคน อ่ะ มันจะเป็นการเก็บสัญ สัญลักษณ์ Y แบบนี้นะคะทุกคน อ่า ถ้ามันขึ้น อ่า Y เต็มแถวเนี่ยทุกคน โอ้โห แจกบึ้มๆรัวๆเลยนะคะทุกคน อ่ะ เรายังคุยไม่จบ <laughs> อะไรของกูเนี่ย สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะทุกคน เขามีลิงก์ให้ทดลองเล่นนะคะทุกคน เล่นฟรีนะทุกคน ถ้า อืม สำหรับคนที่แบบว่า เอ้ย เกมนี้เข้าท่าหรือเปล่า เกมนี้ไม่เข้าท่าหรือเปล่านะทุกคน อ่า มีนะคะทุกคน วีสี่ร้อยมาว่ะ เออ เดี๋ยววันนี้เราจะลองปรับเงินไปเรื่อยๆดีไหมทุกคน ดูท่าทางมัน มันไอ้นี่เราอยู่นะ มันแตกง่ายหรือว่ามันจะล่อซื้อเราวะ ไม่ได้เลยนะ เออ มาแป๊บเดียวกี่นาทีเนี่ย สองนาทีได้ไหมสามนาทีได้ไหม อุ๊ย เท่าไหร่เนี่ย พันหก
太秀了！
เพิ่มนิดนึงได้ปะ เออเพิ่มทีละสิบไปก่อนนะ ใจเรายังไม่แข็งพอเลย เฮ้ยติดปะติดปะ อุ้ยเอาแล้วติดค่ะติดเนาะยังไงก่อน ขออะไรที่มันแพงๆได้ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุกคน เฮ้ยเย็นแค่ เฮ้ย ไวมากมาไวไวจริงว่ะทุกคน เท่าไหร่ก่อน อุ้ย เหมือนจะมาก็มามาแบบเก้าพันนะทุกคน อืมเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องนะ อืม โหถ้าเป็นแบบว่า ตัวแบบ เหรียญทองทองนะทุกคนอือหือกรี๊ดมีกรี๊ดนะเพราะว่าเข้าไวมากอ่ะ จริง เกินเบอร์ไปหน่อยนะ ทุกคนอย่าลืมนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่อยากให้แป้งเล่นเกมไหนให้ดูนะทุกคนสามารถคอมเมนต์พูดคุยบอกได้นะคะทุกคนจะได้แบบว่าเล่นให้ทุกคนดูนะคะอยากมีเพื่อนคุยนะคะไม่มีคนคุยด้วยเลยนะ เออมันเงียบเหงาเหลือเกินนะคะช่วงนี้นะ อุ้ยพอปรับเป็นร้อยแล้วก็ อย่าบอกนะ อืม จริงๆแล้วทุกคนชอบเล่นชอบเล่นค่ายไหนมาสำหรับแป้งเนี่ย พี จี นี่คือ number one นะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเกมอ่ะมันน่ารักนะเออแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบเข้าใจง่ายมันจะมีบางเกมที่แบบว่าเข้าใจแบบงงๆหน่อยอ่ะทุกคนแต่ว่าแต่ว่าโดยส่วนมากแล้วอ่ะก็คือ เกมเนี่ยเล่นง่ายเข้าใจง่ายนะคะทุกคนอ่าหรือว่าเราโง่วะ <laughs> คนอื่นก็จะมีเกมที่อันนี้กันแต่ว่ารู้สึกว่าตัว พี จี อ่ะมันแจกเยอะมากไงทุกคนก็เลย อืมเล่นมาเนี่ยถ้าเล่นแบบไม่โลภนะเอาแบบไม่โลภนะ มีเงินกลับไปทุกทีเลยนะทุกคนเอาจริงๆแล้วอะเออ หุยถามจริงไม่ติดไม่อะไรเลยหรอเอาดีๆ
六六六
เอาดีๆก่อน เงียบอย่างนี้เลยหรอ เฮ้ย ล้อเล่นวะเนี่ย เฮ้ยหย่อนเบ็ดหรอให้เหยื่อติดหรอไอ้ดี
太秀了！
พอใส่ร้อยแล้วเป็นอย่างนี้เลยหรอ <laughs> ใจร้อยไปปะวะ วัวเล่นกูแล้วพี่วัว เฮ้ยติดปะโอ้โหไม่ติดเจ็ดเค แทบกรีด เอาจริง ไม่มาจริงดิ เฮ้ยโหดร้ายมาก อื้อหือ อุ้ยกว่าจะมาแต่ละดอกยากเย็นมากเลยอ่ะทุกคนเอาไงอ่ะ เอาไงก็ <laughs> รั่วเลยเอ้ยติดปะ โอ้โห
六六六！
เอาจริงดิพี่สาว เอ้ย
太秀了！
เออเออสวยหน่อยเหลือห้าสิบมา เฮ้ยขอหน่อยเถอะโอ้โห นี่ทีละร้อยเลยนะลูกพี่ไม่เอาไม่ทำอย่างนี้ดิ เหวอเลยนะ
六六六！
อื้อหือ
太秀了！
อื้อหือเจ็ดแค่หมุนร้อยได้ห้าสิบ โหดมาก อุ้ยแต่ตอนแรกเข้าง่ายมากเลยทุกคนแสดงว่าเกมเนี้ยถ้าได้ปุ๊บนี่ต้องต้องพอแล้วปะไม่ต่อนะทุกคน หาเกมใหม่เลยอุ๊ยเออจะยังไงก่อน สองพัน โอ้โห โอเคทุกคนแป้งว่าพอดีกว่านะคะจบที่หมื่นสองกำไรเจ็ดพันถือว่าโอเคไม่ถึงสิบนาที สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย